น้ำทิพย์อมฤตล้วน กลับคืน สมุนไพรวิเศษฟื้นชีพได้ สัญชีวนีมนต์ตื่นคืนจากความตาย ถอดจิตสถิตร่างได้ย้ายกายตามประสงค์ เย ธัมมาเหตุปัพพวาเตสังเหตุง ตถาคโต เตสัญจะโย นิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงตรัสแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และทางดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ จะขอพักเรื่องของอาตมาไว้ชั่วขณะหนึ่ง ไอ้คำว่าขณะหนึ่งก็คือวันนี้นะนะ เอากันวันวันนี้เรื่องของส่วนตัวเลิกไป แต่ก็มาคุยถึงเพื่อนที่ตายแล้วก็ฟื้น คำว่าเพื่อนนี่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าสบถเป็นเพื่อนกันนะ หมายความว่าท่านตายแล้วท่านก็ฟื้นขึ้นมา จะได้สองคนหรือไม่ได้ก็ไม่ทราบขอเล่าเรื่องท่านย่อๆว่าท่านหนึ่งเสียดายตายไปเสียแล้วอีท่านหนึ่งเนี่ยคงยังอยู่นะท่านพลตรีสมานวีระวัฒยะ แต่ว่าบังเอิญท่านเลื่อนยศไปแล้วก็ขออภัยด้วยรู้จักกันตอนตอนตอนนั้น ว่าเคยอ่านในหนังสือบางกอกไทย ท่านบอกว่า ท่านสมานวีระวัฒยะท่านพลตรีสมานนี่ สมัยนั้นท่านเป็นร้อยโท แล้วก็ท่านไปรบ สมัยเอเชียบุรพา ไปเชียงตุง แต่ตอนรบไม่ตาย ดันไปตายที่ตอนเป็นไข้ พอตายแล้วเขาก็กลับไปเก็บไว้ห้องโป๊ตในห้องอะไรก็ห้องโป๊ตนะ ภาษาอะไรในห้องโป๊ตเนี่ยห้องเก็บศพ และตามความรู้สึกตามที่เขาเล่าให้ฟังในหนังสือนั้นว่า เวลาท่านตายท่านออกมาจากร่าง ก็เหมือนเหมือนที่อาตมาออก แต่ว่าท่านจะแต่งตัวเช้งวับเหมือนเราหรือไม่ไม่ได้ถามเจอท่านก็ไม่ได้ถาม ออกมาแล้วท่านก็ไปหาผู้บังคับบัญชาไปหาเพื่อนแบบเดียวกัน แล้วก็ไม่มีใครก็พูดด้วย ท่านก็เลยตัดสินใจว่าไม่มีใครพูดด้วยก็ช่างแต่ก็ไปหาเมียที่กรุงเทพดีกว่า ท่านก็ตั้งใจเดินทางมาไม่ทันจะถึงครึ่งทางกระมัง ก็ปรากฏว่าพอเดินคล้อยมานิดหนึ่งจุดหนึ่ง มีเสียงคนเรียกว่าลูกสมาน ไปไหนลูกมาหาพ่อก่อน ท่านเหลียวหลังไปดูปรากฏว่าเจอนายทหารคนคนหนึ่งแต่งตัวเหมือนนายทหารสมัยโบราณ พอมาหาพ่อนี่มะพ่อมาคอยลูกอยู่นานแล้ว นี่ว่ากันตามหนังสือนะ แล้วก็ท่านก็ตามไปเป็นว่าเวลาตามไปท่านผู้นั้นนำไปสำนักของพญายม ท่านก็บอกว่าตามหนังสือเขียนบอกว่ามีคนคอยการพิพากษาอยู่เยอะ แล้วเห็นเพื่อนคนหนึ่งเป็นนายทหารด้วยกันเป็นร้อยโทกำลังรอการสอบสวนอยู่ สำนักนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทคนที่มาที่นี่ไม่ได้หมายความลงนรกทุกคน ถ้าตอบความดีได้ได้ไปสวรรค์เหมือนกับการเป็นการสอบสัมภาษณ์ แล้วก็ตอบมาท่านผู้นั้นก็นำเข้าไปหาพญายม พญายมก็ตามที่เราเล่าสู่กันฟังนั่นแหละไม่ต้องพูดกันมาก เวลามันน้อย ไปถึงท่านท่านก็บอกว่าที่ให้มาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเอามาเก็บไว้เลย จะให้รู้แล้วว่าสภาพของความตายจริงแล้วมันไม่มันไม่สูญ ถ้าทำความดีก็ไปรับผลของความดี ถ้าทำความชั่วก็ไปรับผลของความชั่ว แล้วท่านก็สั่งคนให้พาไปในสถานที่ต่างๆที่เขาสร้างความชั่วมารับทุกข์ทรมานแบบไหน แล้วก็พาไปดูเทวดาที่มีความสุข ตอนนี้รู้สึกว่าท่านบอกว่าชื่นใจมาก แล้วต่อมาภายหลังเมื่อเวลาพอสมควรท่านก็ให้กลับ พอกลับฟื้นคืนขึ้นมาแล้วในโอกาสต่อมาภายหลังท่านก็มีโอกาสติดต่อกับสำนักของพญายมตลอดเวลา ท่านไปได้เป็นปกติไอ้อารมณ์แบบนี้แต่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมันแปลก ว่าคนที่ตายแล้วกลับมาฟื้นเนี่ย มันกลับไปติดต่อที่เดิมได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเท่าที่เห็นความเห็นอาตมานะ ว่าเพราะกำลังใจเขามั่นคงเขาแน่ใจก็คือตัวสมาธินี่เอง ตัวสมาธินี่ก็เลยกับตัวของตัวมั่นคงคือตัวแน่ใจ แล้วต่อมาท่านพลตรีสมานวีระวัทยะท่านก็ไปขอวิชาต่ออายุมาจากสำนักของพญายม และก่อนที่จะต่ออายุท่านต้องไปถามก่อน ถ้าถามว่าการจะต่ออายุคนนี้จะต่อได้ไหม ถ้าว่าทางสำนักนั้นบอกว่าต่อได้แต่ต้องใช้อะไรบ้าง จะต่อได้กี่วันกี่เดือนกี่ปีท่านบอกมาเสร็จ แล้วก็เป็นการต่อคนที่ใกล้จะตายหลายคนผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าถึงเวลานั้นก็ต้องตาย แล้วต่อมาท่านก็ศึกษาวิชาอันหนึ่งคือเรียกวิญญาณคือคนที่ตายไปแล้ว ให้มาเข้าคนใดคนหนึ่งได้ แต่การเรียกมาเข้าก็ไม่จำกัดคนให้คนนั่งอยู่แล้วก็นึกถึงคนตาย ท่านใช้คาถาภาวนาครู่หนึ่ง วิญญาณของคนที่ตายไปนั้นอาจจะมาเข้าคนใดคนหนึ่งในจำนวนหลายๆคนที่นึกชื่อคนตายนั้นจะเป็นคนใดก็ได้ และเมื่อมาแล้วก็พูดตรงก็ตามความเป็นจริงทุกอย่าง แล้วต่อมาท่านพลตรีสมานวีระวัทยะ ท่านก็เป็นนักเจริญสมถะภาวนาที่เชื่ออาตมาเชื่อนะ เชื่อว่าพบท่านน่ะท่านพูดเนี่ยมันตรงความจริงทุกอย่าง อาตมาขอยืนยันว่าถ้าว่าบังเอิญมันจะพลาดไปจะหาว่าเป็นคนบ้าก็ต้องบ้าเสมอกัน เพราะคนที่ตายไปแล้วกลับมาพูดเรื่องตายนี่โดยมากเขาจะหาว่าบ้า เวลาคุยกับท่านท่านก็ชี้หน้าไปตามพวกเพื่อนนายพลต่างๆว่าไอ้บ้าพวกนี้นะครับ มันหาว่าผมบ้า เวลาปกติมันก็ว่าไอ้หมันบ้าไอ้หมันบ้าแต่เวลามันต้องการจะรู้อะไรขึ้นมามันก็เรียกอาจารย์หมัน ใช้ท่านไปติดต่อให้ท่านไปถาม พอท่านคุยกันมาถึงกฎความเป็นจริงที่อาตมาผ่านมาอาตมาก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้พบมาแล้ว ขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ท่านก็มีกำลังใจ เป็นว่าเรื่องของท่านพลตรีสมานวีระไวทยะ อาตมายังไม่เคยได้ยินข่าวว่าท่านตาย คงจะเวลานี้คงจะมีชีวิตอยู่ ฉะนั้นหากว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและบรรดาพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายไม่อย่าลืมจะไปเล่นล่อองค์อื่นเขาแล้วนะ ถ้ามีความสงสัยแล้วก็ไปถามท่านได้ในชีวิตของท่านยังอยู่ แต่เรื่องรายละเอียดต่างๆจะไม่เล่าให้ฟังเพราะชีวิตท่านมี ไปเครื่องบินให้ลมมันก็แรง ตามหมายกำหนดการว่าเครื่องบินจะถึงไม่ทันเวลา ถ้ามีท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไปด้วยก็บอกว่าเอ้าคุณสมาน ช่วยย่นหนทางทำให้เร็วขึ้นหน่อยท่านก็นั่งภาวนา วันนี้สุดเครื่องบินไปถึงก่อนหน้าเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงจำไม่ได้ เพราะนั้นว่าผู้ที่เขามาทำการต้อนรับผู้ใหญ่ยังไม่ถึงเวลาเขาก็ไม่มา แต่สนามบินนั้นก็กลายเป็นหลองแหลงหลองแหลงมีเจ้าหน้าที่สองสามคนประจำสถานบินสนามบิน นี่เป็นอนุว่าความรู้ทั้งหลายแหล่เหล่านี้ เป็นหนึ่งในล้านที่ท่านได้มาจากความตาย